ส่วนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้มาแล้วครับรุ้งนารายณ์ เกียรติหมู่9เจอกับนิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์108 ปอนด์คุณดอส
ก็มาดูประวัติกันก่อนเลยครับรุ้งนารายณ์ชื่อจริงว่าวรวุฒิโกรธประโคนครับปีนี้อายุ 18 บ้านเกิดนี่บุรีรัมย์ครับค่าตัวไฟล่าสุดนี้ได้ไว้ 27,000 บาทครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับนิวลูกรักครับชื่อจริงว่าธรรมนูญนิยมตรงครับปีนี้อายุ 23 มาจากสุรินทร์ครับค่าตัวไฟล่าสุดนี้ได้ไว้ 40,000 บาท
ครับ เอาละครับมาเริ่มกันยกแรกครับคู่นี้ รุ้งนารายณ์เป็นมวยขวาครับแข้งขวาสิงห์ดำยังไงรุ้งนารายณ์อย่างนั้นชื่อเดิมเพชรศิลาเกียรติหมู่9ส่วนนิวลูกรักนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
ดูหัวไหล่ซะก่อนครับ
หมัด ครับ
เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแรงนะ
มวยเข่าครับ
ทรงนี้เข่าไม่ได้ครับ
ถ้าเฟิงทรงนี้เป็นมวยเข่าต้องลงทุนสูง
แล้วก็ถือว่าเป็นยอดมวยสองแบบเลย
ครับ
ชกได้ทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับสำหรับนิวลูกรัก
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นแชมป์ในแบบมวยสากลก็คือแชมป์105 ปอนด์แชมป์เยาวชนของสภามวยโลกครับ
ครับ ก็น็อกเอาท์ CP Fresh Mart นะครับชื่อในการชกมวยสากลสำหรับนิวลูกรักนะครับ เดินไปก่อนเลยมาดูฟอร์มกันหน่อยคุณน็อต โอ้โหรุ้งนารายณ์หลังๆนี่แกเป็นอะไรครับเนี่ย
ชนะไม่เป็น
น่าสะกดไม่เป็นนะชอช้างนอนหนูสลาเนี่ย โอ้โห3ฟอร์มหลังเสมอ 3D เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแพ้คะแนน 3D แล้วก็ล่าสุดครับแพ้คะแนนเก่งจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนนิวลูกรักครับ3ฟอร์มหลังก็ยังไม่ค้นพบกับคำว่าชัยชนะเหมือนกัน
ครับ
นะคู่นี้ต้องสอนกันเองละ
ถือว่าสถิตินี่ใกล้เคียงกัน
จะแย่งกันเกิดคู่นี้นะครับแพ้คะแนนดอกไม้แดง JSP แพ้คะแนนตุ๊กตาทองปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้2ไฟติดเลยสำหรับนิวลูกรักครับ
ต้องมาดูครับว่าวันนี้ถ้าไม่มีเสมอนะครับต้องมีหนึ่งคนที่แจ้งเกิดครับ
ครับ
ต้นต้องดูน้ำเงินครับเพราะว่าต่อยแรงเหลือเกิน แกต่อยมวยสากลนี่น็อกฟิลิปปินส์น็อกอินโดมาแล้วหลายต่อหลายคนครับ
ครับแต่ก็ไม่แน่รุ้งนารายณ์มีแข้งหนักครับพลาดไปโดนโป้งเดียวมีสิทธิ์หล่นครับลุงนะ
และสถิติที่น่าสนใจของรุ้งนารายณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าตั้งแต่เกิดมาชกมวยไทยนะครับไม่เคยโดนต่อยหมัดน็อก
ครับ โอ้โหสถิติต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะ
ถือว่าสถิตินี่ น่าจดจำมากๆ
ครับเจ้าตัวบอกเองเลยไม่เคยโดนหมัดโดนแต่ศอก
เคยแพ้น้องโดนศอกนะ
ครับไม่เคยโดนหมัด
ครับแล้วก็วันนี้รูปร่างนี่โอ้โห ได้เปรียบค่อนข้างจะเยอะเลยครับทางด้านมุมแดงเนี่ย
ครับ
ดูครับสูงกว่าหัวหนึ่ง ยกกาสูงเลยครับในช่วงต้นๆเพราะน่าจะรู้เป็นอย่างดีนะว่าโอ้โหนิวลูกรักนี่แกมันหนักนี่ครับอาวุธแกแรงครับ
แต่ค่ายเกียรติหมู่9นี่ยอดมวยเพียบเลยครับ
ก็สิงห์ดำเกียรติหมู่9
ครับ
ปัจจุบันนี่ก็ยังชกอยู่
ครับ
นะแล้วก็ถือว่าเป็นของแข็งให้รุ่นน้องเลยครับสำหรับพี่เขียวสิงห์ดำ พยายามเจาะยางไปก่อนครับ เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะครับนี่ครับเจาะยาง
มาเดินหาเลย
เตะไปเรื่อยเลยครับ ยังชกในเกมรับครับทางด้านรุ้งนารายณ์ รอถีบรอเตะโอ้โหถีบอันนี้มุมอีกมุมนึงไปอีกมุมนึงเลยครับ
ครับหมดยกแรกไปแล้วครับ คู่นี้เลทเปิดขึ้นมาใครต่อรองนะครับ ผ่านยกแรกไปเสมอนิวลูกรักครับต้นต้องของเขาครับ ยก2ครับชมกันต่อ
พยายามจะถีบสกัดครับรุ้งนารายณ์ นี่ครับหมัดมาแล้วครับหมัดแล้วก็แข้งโอ้โหแกเดินไวเลย ทางด้านนิวลูกรักครับ เกรงกำปั้นแน่นเลยครับ เจาะไปอีกทีหนึ่ง เจาะขามากๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
ครับเจ็บครับ
ตอนนี้ยังเต้นไหวอยู่ยังเคลื่อนที่ไวครับแต่ถ้าโดนเตะไปบ่อยๆแล้ว จะเต้นจะผิวออกหรือเปล่าครับรุ้งนารายณ์เตะคืนมาได้ครับถีบสกัด รูปร่างนี้ต้องบอกว่าสวยงามเลยครับ ชกในพิกัดประมาณ 106 ถึง 108 นี่ไม่เสียเปรียบใครแน่นอนครับสำหรับรุ้งนารายณ์ ถีบสกัดโดนเจาะแล้วครับ อยู่วงนอกไม่ได้โอ้โหโดนแข้งเลยครับ นี่ครับพยายามจะเจาะเข้าไป เจาะไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับตัดลำตัวแล้วเตะล่าง สวนแข้งซ้ายมาครับ
เดินหาครับถีบไว้ก่อน โอ้โหมีอัปเปอร์คัต
ตอนนี้นิวลูกรักบอกว่ารุ้งนารายณ์อยู่ไหนนิวลูกรักอยู่นั่นครับ
ไล่ก่อนครับแต่เดินเข้าไปนี่ ต้องเจอแข้งแน่นอนนะบางดีๆก็แล้วกัน
จะเข้าไปต่อยที่โดนเลยครับโอ้โหแข้งขวา ไม่ให้เข้าง่ายๆแน่นอนครับรุ้งนารายณ์ นี่ครับเตะขวาโอ้โหแกเตะได้แรงมากครับ
ครับ
ต้องบอกว่าถอดแบบมาจากสิงห์ดำเกียรติหมู่9เลยครับจังหวะการวางแข้งเนี่ย ฮุกซ้ายไปแล้วก็เจาะยางครับ ยังไม่มีอาการนะ
ครับ
นี่ครับเตะขวาหลุดไป ต้องดึงกลับมาให้ไวๆนะครับถ้าเตะหลุดเนี่ย ถ้าดึงกลับมาช้านี่มีโอกาสโดนสวนหมัดครับ พยายามจะต่อยลำตัวแล้วก็เจาะยางครับทางด้านนิวลูกรัก โดนขวาครับนี่ครับอ้าวมีอาการครับโดนยางเข้าไป
โอ้โห โดนหนักๆนี่มีแสบ
พยายามจะสอกกลับเมื่อกี้แต่ยังไม่โดน
โอ้โหแล้วดูครับนิวลูกรักตอนนี้แกมาเป็นชุดเลยครับคุณน็อต
เตะนี่ไม่เกรงใจเจ้าของขาเลยครับโอ้โหเตะเต็มแรง นี่ครับเตะขวา เอาไปโดนกระจับ
อ้าว โอ้โห มันจี๊ดชั่วขณะนะเขตปลอดอาวุธตรงนั้นอ่ะ
โดนแล้วครับ
อย่าไปสนใจครับ <laughs> เขตปลอดอาวุธครับ
โอ้โหเตะมายังไม่โดนนะทางด้านรุ้งนารายณ์เนี่ย แกเตะเฉียวไปเฉียวมาหลายครั้ง
มา ดูครับสไตล์รุ้งนารายณ์ไม่อยากปะทะครับแล้ววางแข้งขวาหมดยกที่2โอ้โหตอนนี้นิวลูกรักได้เปรียบ 2-1 แล้วครับ อาจารย์วินิตตั้นจัดนะฮะต้องมา train เลยอ่ะบอกว่าคำเป้าให้เจอหน่อย โอ้คุณสุดใจปุ่มประโคนก็ต้องมา train กับรุ้งนารายณ์กันดีๆนะกันไม่ดีเดี๋ยวมีสิทธิ์นะฮะ มีสิทธิ์ที่ว่านี่นอนเปนะครับ เอาละครับ
แล้วก็มาดูยกที่3กันต่อเลยนี่ครับเตะขวา ถ้าเตะขวาเข้าก็ ต้องบอกว่ามีโอกาสชนะสูงเลยครับเพราะแข้งแกแรงมากครับรุ้งนารายณ์ดูครับโอ้โห โชว์เบิ้ลแข้งเลยครับ ถีบสกัดไว้ก่อน จะเดินชนหรือยังครับทางด้านรุ้งนารายณ์นี่ครับวางแข้งขวา รูปร่างสูงยาวอ้าวโดนหมัดมาครับ โดนหมัด ไม่ค่อยได้เหมือนกันครับหน้าเงิบหน้าหงายไป
ครับ
พยายามจับเด้งตีขวาครับเด้งตีขวาอีกทีหนึ่งเสียบซ้ายเด้งตีขวาเอาละครับ
เอาบิดไม่ลงครับ
นิวลูกรักนี่โดนเข่าไปแล้วก็ไม่ค่อยสู้เหมือนกัน
ครับ เดินหาครับโอ้โหยัดไส้
แต่โดนคืนลำตัวมาครับเตะขวา
โอ้โหรุ้งนารายณ์ตอนนี้ นิ่งขึ้นเยอะครับ
ตอนนี้เปิดเกมชนเลยครับไม่กลัวเลยครับรุ้งนารายณ์ ถีบนำมาก่อน นี่ครับเตะขวาจับได้คืนขวาเลยครับ
ยังบังได้ครับ
แกเตะนี่ทางด้านนิวลูกรักนี่กระเด็นเลย
ครับ
ขนาดโดนกาดนะครับนี่ครับตีซ้าย เจอเข่าแล้วเป็นไงครับนิวลูกรัก เขาบอกว่ามวยหมัดนี่ส่วนมากจะแพ้มวยเข่าเจอเข่าแล้วไม่ค่อยสู้ครับ พยายามจะเดินหน้าครับนิวลูกรักโอ้โหโดนสกัดด้วยขวาครับนี่ครับเตะขวาแกเตะนี่เต็มข้อเลยครับ
โอ้ลูกฮิตแม่โดนหมัดขวา
อ้าว
แล้วโดนซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหรุ้งนารายณ์ต้องการดีๆครับ
หน้าสั่นไปเลยครับ
โอ้โหเหมือนจะกลัวหมัดไปแล้วตอนนี้
แหยงหรือเปล่าครับโดนหมัดแล้ว อ้าวจังหวะนี้ทำได้ดีครับกดลงไปครับ นิวลูกรักก็ไม่สนใจเลยครับ กะจะต่อยอย่างเดียวนี่ครับต่อยขวาได้สวย
นิวลูกรักก็เดินไล่ครับ ไล่ต้องจนด้วยครับ รุ้งนารายณ์ตั้งรับ โอ้โหสาดแข้งขวา
พยายามจะตัดลำตัว
โอ้โหแล้วดูขาแดงไปหมดแล้วครับโดนย้ำกันไปที่ต้นขา โอ้โห รุ้งนารายณ์มีเจ็บนะครับออกอาการแล้วครับ
โอ้โหโดนทุบบ่อยๆนี่มีอาการ อยู่หรือเปล่า
มีขวาโต้อยู่ยังเถียงยังเถียงโอ้ยมาเฉียวหน้าเฉียวไปเฉียวมา
โอ้โหเตะขวาได้สวยครับจังหวะนี้
โอ้โหเล่นเอาซะขาแดงไปแล้วครับ โอ้โหอ้าวแล้วนี่โอ้โห
โดน
เรียบร้อยเลยครับดูครับ ต่อยท้องก่อนแล้วก็โอ้โหขวาครับ
โอ้โห
หมัดฮุกครับ
หลับกลางอากาศเลยครับโดนซ้ายลำตัวไปก่อนนะ
ครับ
โอ้โหแต่จบด้วยขวาครับ
โอ้ฮุกขวาเข้าไปเต็มๆเลยครับ โอ้แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่โดนน็อกด้วยหมัดครับ